อากาศร้อนๆแบบนี้ทะลุ สี่สิบ องศาแน่ๆทุกคน ถ้าอยากให้ครอบครัวคุณสบาย แนะนำให้ใช้ Hyundai H หนึ่ง สองจุดห้า Deluxe คันนี้นะคะ คันนี้เป็นคันที่ผลิตปี ศูนย์เก้า จดทะเบียนใช้ปี สิบ นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นฮาโลเจนนะคะ มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ คันนี้จะเป็นล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ยาง สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ประตูนะคะจะเป็นประตูสไลด์เฉยๆนะคะ ไม่ใช่สไลด์ไฟฟ้านะคะ คันนี้มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ ไฟท้ายสวยทีเดียว จะมี park sensor กะระยะถอยหลังให้ สี่ จุดด้วยกันนะคะ จะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่บนสปอยเลอร์ด้านบนนะคะ ประตูสไลด์ด้านข้างธรรมดานะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีสามแถวนะคะ แล้วก็มีจอทีวี อ่า คันนี้มีแอร์ราวนะคะ เย็นฉ่ำรอบคันเลย แล้วก็มีจอทีวีนะคะ นี่ค่ะ สามารถดูหนังฟังเพลงได้ เหมาะแก่การ entertain ครอบครัวอย่างเต็มที่นะคะ คันนี้ ช่องจะเหมาะแก่การเก็บขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ คันนี้กระจกปรับพับข้างไฟฟ้าตรงนี้เป็นฝาถังน้ำมันนะคะ เบาะหนังอย่างดีค่ะ เนื้อแน่นเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้วางน้ำวางขนมได้นะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะ คันนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยจะมาพร้อม Airbag และเบรก เอ บี เอส ค่ะ จอเป็นจอ ดี วี ดี นะคะ มี ยู เอส บี มี Navigator ได้ แอร์เป็นแอร์หมุนนะคะ แถมมีกล้องหน้ารถให้ด้วยนะคะ คันนี้ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดและรื้อรถทั้งคันกันเลยค่ะ เรานำมารีวิวให้ชมก่อนนะคะ เพื่อให้ทุกคนเห็นสภาพเดิมๆที่เรารับมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องมีการบูรณาการครั้งใหญ่นะคะ ซักเบาะซักพรมทำความสะอาดเพื่อให้ปราศจากเชื้อโรคและเพื่อสุขอนามัยดีๆของผู้ใช้คันต่อไปนะคะ เจ้าของคันต่อไปจะได้สบายใจว่าปลอดฝุ่นและสะอาดเอี่ยมอ่องปราศจากเชื้อโควิดแน่นอนค่ะ ของเรานะคะก็จะเน้นความเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ใครอยากฟังเสียงเครื่องยนต์ก็ ติดต่อไลน์เข้ามาขอดูเพิ่มเติมได้นะคะ ข้างหลังนะคะ พื้นที่ใช้สอยก็จะมีวางกระเป๋าวางของ ฝันของฝากได้บ้างนะคะ ด้านหลังก็จะคงความเดิมไว้นะคะน็อตเดิมอาร์คเดิมนะคะ เดิมทุกจุดนะคะ เราคัดรถดีๆ มีคุณภาพมาให้แล้วนะคะ ยังไม่พอเรายังมีประกันให้ต่อเนื่องอีก สาม เดือนด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์เครื่องยนต์หรือว่าระบบไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยว่าเราไม่ทอดทิ้งคุณแน่นอนค่ะ สำหรับเรานะคะ ลูกค้าคือญาติสนิทค่ะ เราต้องดูแลกันต่อไปนะคะ คันนี้ถูกใจใครบ้างไหมเอ่ย อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอเป็นผู้โดยสารที่ดี นั่งให้สบายใจก่อนจ้า แล้วคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะ